มีทั้งหมดสี่อัน ที่ อ้อมช้อยเฮ็ดเนาะ เดี๋ยวเสียไปติดแม่หม่องนี้ก็คือแดงจึงคืงอยู่ คือมีแต่หม่องแดง <laughs> ละวานทั่วไหเลย เอาเอาไว้นี่ดอกจัง แต่หม่องนี้บ่มีเม็ดข้าว มื้อนั้นคือเห็นข้าวเกิดดีอยู่ว่ะ บัดนี้คือบ่เห็น พอคิดว่าหม่องนี้โล่งดีนะโอ้ย ให้นั่นเขียวเขียว เขียวปื้อปื้ออยู่นึกว่าตั้งแต่ต้นเขาบัดไปย่างไปเบิ่งแล้ว เป็นต้นหญ้าเป็นพันหญ้าพี่น้องเอ้ย ก็เลยสิได้อั่นคุ้ม คุ้มหญ้าใหม่ นี่หม่องซื้อนี่ ตอนนั้นก็เห็นอั่น หน่อเขาอักลากอยู่ มาที่นี่ หนาวหลายเย็นหลาย พอยีหนงเราย่านนั่น <laughs> ที่จริงหน่อเขามันก็เกิดอยู่เด้ แต่เราบ่สบายใจเราย่านมันบ่เกิดพุ่นน่ะเราเอาเขามาหว่าน แดงจึ้งคืงอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเด้อครับ โอ้ยบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาขออนุญาตวางจักบาทกันเด้อ เอ้ยเนาะเอ้ยเนาะเอ้ยเนาะ ไล่นกจักบาทกัน จะขี้ตมบ่ อืมปลิวไปทางนั้น อีกสองอันหนึ่ง มีทั้งหมดสี่อันเดี๋ยวสิเอาไว้สี่มุมพอดีเนาะจ้ะเนาะ อันนี้อันที่สาม มื้อนี้บ่ทันลมพี่น้อง มองนี่สิเป็นโอ๊ย เป็นอัน เสาที่สี่พี่น้อง คุณนะ ลกนกเป็ดลง ได้เอาไฟไป เสียบไว้อยู่กลางไร่นา ที่จริงเนาะเขาน้อยๆก็เกิดหลายอยู่ล่ะแต่ว่าเราบ่เห็นแบบ เขียวปื้อๆคือหมู่เนาะเราก็เลยบ่สบายใจ จ้ะหนึ่ง พูดสอง สาม สี่สี่อัน ครบนะจ้ะถ้าช่วงได้ล่มๆนี่ ปิวดังแห้งจ้ะ ภูมิปัญญาชาวบ้านความคิดของชาวบ้านจังซี่ล่ะพี่น้อง <laughs> ปกติก็เฮ็ดแบบนี้อยู่จ้ะบัดนี้ช่วงหลังๆมา คือใส่โดรนเนาะ แบบมันก็แบบไปเคี่ยงเวลาเขา ฉีดยา ไปเกะกะ ก็เลยบ่ค่อยเฮ็ดจ้ะ แต่ว่า มื้อนี้ก็ เฮ็ดเพื่อความสบายใจซื่อๆนี่ล่ะพี่น้อง <laughs> แต่ก็ได้ผลอยู่เด้ถ้ามันดังแห้งๆแล้วเวลาลมสิ คือนกเขาจะเขาจะตกใจหยังสินะดังมันก็สิดังพึบๆๆๆแห้งๆนะจ๊ะเนาะคล้ายๆคือจังเฮาตบมือไล่นกจังซี่แหม เนี่ยอันนี้น้ำ ท่วมอยู่บ่เซาน้ำนะ ตั้งเครื่องเบนซินไว้ตั้งแต่มื้อวานเขา มันได้ สิสี่ห้ามื้อแล้วติ มองหันกะอัน ไปวานสาม มื้อรุ่นมากก็เป็นนกเป็ดไปลงลุยก็ได้เอาไฟไปไปไต่ สี่หลอดแล้วก็ได้วานเขาใส่ไม้เนาะจ้ะเนาะถ้าเบิ่งพี่น้องว่าสิสำเร็จบ่ ผุนเห็นบ่นก กำลังมา ค่ำมานี่เริ่มมาแล้ว